อะโวคาโดปั่นเพิ่มช็อตกาแฟเมนูง่ายๆ ไม่ต้องง้อคาเฟ่อร่อยดีมีประโยชน์ครับ วันนี้แม็กซ์สดจากสวนน่านจะพาไปแกะสูตรทำกินกันครับ มีใครชอบทั้งอะโวคาโดแล้วก็กาแฟดำแบบแม็กบ้างครับ ปกติเนี่ยเวลาไปคาเฟ่ใช่ไหมแม็กจะสั่งเมนูที่ประจำเลยนะครับ ก็คือคาปูชิโน่หรือว่ามัคคิอาโต้ชอบความมันออกหวานหน่อยๆ แล้วก็บวกความขมของกาแฟเนี่ยมันอร่อยลงตัวเลยทีเดียว แต่บางคาเฟ่บางสูตรเขาก็จะใส่นมข้นหวานหรือใส่ไซรัปน้ำตาลเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่มันแบบบางทีมันรู้สึกเสียสุขภาพ วันนี้แม็กเลยปิ๊งไอเดียครับ อยู่ในช่วงกำลังจะลดน้ำหนักแล้วก็ diet อยู่พอดี เอาความมันของอะโวคาโดนะครับมาบวกกับกาแฟดำแล้วเพิ่มความหวานด้วย น้ำผึ้งนิดหน่อย มันน่าจะเข้ากันนะ เดี๋ยวไปลองทำกันดูนะครับว่ามันจะอร่อยลงตัวหรือเปล่า สัดส่วนวันนี้นะบอกตามตรงว่าแม็กเองก็มั่วครับ ทุกคนสามารถลองไปปรับประยุกต์ใช้เอาที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวแม็กจะไปหาประโยชน์ของการทานอะโวคาโดแล้วก็กาแฟดำมาให้ทุกคนดีกว่าเนาะจะได้รู้ว่าทาน 2 ตัวนี้แล้วมันช่วยในเรื่องของดูแลรูปร่างยังไง ข้อมูลที่แม็กหามาให้วันนี้นะฮะจะเน้นไปทางการดูแลรูปร่างดีกว่านะครับ จะได้แบบเจาะจงไปเฉพาะกลุ่มเลย ในอะโวคาโดนะครับมีไขมันดีที่ชื่อว่าโอเลอิกครับ เมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น OEA ครับที่จะช่วยเปิดระบบเผาผลาญนะครับไปดึงไขมันส่วนเกินในร่างกายต่างๆของเรามาเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนครับ ดังนั้นเมื่อทานอะโวคาโดควบคู่กับการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้สัดส่วนลดลงได้เร็วมากๆครับ ประโยชน์ตัวที่ 2 ของอะโวคาโดนะครับเขามีไฟเบอร์ที่สูงมากครับ เมื่อคุณทานก่อนอาหารนะ จะทำให้อิ่มสบายท้องและทานข้าวได้น้อยลงครับ ประโยชน์ตัวที่ 3 ตัวนี้สำคัญเลยครับอะโวคาโดเนี่ยช่วยลดอาการบวมได้ดีมากๆครับ ใครที่ทานเกลือทานโซเดียมบ่อยๆนะฮะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของตื่นเช้ามาหน้าบวมตัวบวมนะครับทานอะโวคาโดวันละ 1 ผลครับเขามีโพแทสเซียมที่สูงมากครับช่วยลดอาการบวมน้ำได้ดีมากๆ ต่อไปมาดูประโยชน์ของกาแฟดำกันบ้างครับ เมื่อคุณดื่มกาแฟดำที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เขาจะช่วยกระตุ้นการสูบฉีดของเลือดครับทำให้ร่างกายเนี่ยไปดึงเอาไขมันนะครับ มาเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนครับ แล้วก็จะเห็นผลได้ดียิ่งขึ้นเมื่อคุณทานก่อนออกกำลังกายครับ คล้ายๆกับอะโวคาโดเลยนะ ประโยชน์ตัวที่ 2 ครับ ช่วยขยายหลอดเลือด ผ่อนคลาย แก้ปวดหัว คลายความเครียดครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ที่สำคัญเนี่ยเมื่อดื่มกาแฟดำก่อนออกกำลังกายนะครับ จะทำให้คุณออกกำลังกายได้นานมากขึ้นด้วยครับ รวมถึงยังช่วยกระตุ้นกระบวนการเผาผลาญที่ดีกว่าการออกกำลังกายแบบไม่ดื่มกาแฟดำด้วยนะครับ และประโยชน์ตัวที่ 3 ครับ อันนี้เหมาะสำหรับเราวัยรุ่นวัยรุ่นเลย <laughs> เขาช่วยชะลอวัยครับ กาแฟดำนะเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆครับ ดูสิ เมื่อ 2 ตัวนี้มารวมกันนะ ประโยชน์มันคูณ 2 จริงๆครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบดูแลรูปร่างและสายสุขภาพครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับทำง่ายมากๆ คาเฟ่ไหนจะเอาไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับ อร่อยดีมีประโยชน์ ใครที่เห็นว่าคลิปของแม็กนะครับ มีสาระมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม็กด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม็กได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับ